สวัสดีค่ะสำหรับคนที่กำลังสนใจเรื่องการจัดฟันหรือว่ากำลังจะจัดฟันครั้งแรกต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หมอณัฐคลินิกทันตกรรมค่ะ ตรงนี้เป็นสาขาถนนพระยาสัจจา ต้องขอบอกว่าเป็นสาขาที่สี่ของเขาแล้วนะคะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าก่อนการจัดฟันเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง วันนี้อัมพาทุกคนมาหาคำตอบกันที่หมอณัฐคลินิกทันตกรรมค่ะ ตามอัมมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอณัฐคลินิกทันตกรรมยินดีให้บริการค่ะ
พอดีอ้ำสนใจเรื่องการจัดฟันนะคะ อยากทราบว่าต้องทำอะไรบ้าง รบกวนพี่ๆช่วยให้คำแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ น้องอัมต้องกรอกประวัติส่วนตัวค่ะ เพราะว่าในประวัติส่วนตัวต้องระบุโรคประจำตัวและแพ้ยานะคะ เพื่อคัดกรองคนไข้ก่อนเข้าพบคุณหมอค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ หลังจากกรอกประวัติเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องอัมนั่งรอหน้าห้องตรวจนะคะ เพื่อรอคุณหมอเรียกตรวจเข้าห้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่พอดีอ้ำมีคำถามอะค่ะ แล้วแบบนี้เราต้องเคลียร์ช่องปากทุกคนไหมอะคะ แล้วอ้ำต้องถอนฟันไหมคะ
การเคลียร์ช่องปากขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละบุคคลค่ะ ว่ามีฟันผุเยอะหรือเปล่า เอ่อ อุดฟันกี่ซี่ มีฟันคุดกี่ซี่ ต้องให้คุณหมอเป็นคนตรวจและวางแผนอีกทีนึงค่ะ
อ๋อ แบบนี้แสดงว่าแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายในการจัดฟันล่ะคะ สามารถแบ่งจ่ายได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถแบ่งชำระได้นะคะ เมื่อชำระจนครบแล้วจะไม่มีการเก็บเงินเพิ่มนะคะ
อ๋อค่ะ
เชิญน้องอาร์มเข้าห้องตรวจได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ พี่ผู้ช่วยเล็กแล้วเพื่อนๆตามอามาได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังได้พบคุณหมอ
คุณหมอให้คำปรึกษาดีมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
หลังจากพบคุณหมอเพื่อประเมินการรักษาแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะไปเอ็กซเรย์แล้วก็พิมพ์ปากกันนะคะ เชิญด้านในเลยค่ะ ฟิล์มเอ็กซเรย์ของเรานะคะก็จะมีสองแบบ แบบแรกก็คือเป็นเอ็กซเรย์ด้านข้างนะคะ แบบที่สองก็คือจะเป็นเอ็กซเรย์หน้าตรง เพื่อให้คุณหมอเห็นตำแหน่งฟันของเราได้อย่างชัดเจนค่ะ
ส่วนเรื่องเคสช่องปากไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าคลินิกเรามีคุณหมอเฉพาะทางพร้อมให้บริการอยู่แล้วค่ะ
โห ดีจังเลยค่ะ เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ คลายทุกคำถามตอบทุกข้อสงสัยไหมเอ่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะจัดฟันสามารถจองคิวนัดพบคุณหมอได้เลยนะคะ